ขั้นตอนการสมัครสมาชิกสมาพันธ์ SME ไทย 1. แอดไลน์ของสมาพันธ์ SME ไทย และเลือกเมนูสมัครสมาชิก 2. เลือกประเภทสมาชิก 3. กรอกข้อมูลสมาชิกให้ครบถ้วน 4. ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล และกดยืนยันการลงทะเบียน หลังจากยืนยันการลงทะเบียนสำเร็จแล้ว จะได้รับ e-Member Card โดยที่สามารถเข้าไปดูข้อมูลสมาชิกได้ที่เมนู ข้อมูลส่วนตัว บนบัตรสมาชิกจะระบุประเภทของสมาชิกไว้บนบัตร โดยที่สีของบัตรแต่ละประเภทนั้นจะแตกต่างกัน กรณีต้องการอัปเกรดบัตรสมาชิก กดที่ปุ่มอัปเกรดบัตรสมาชิก หลังจากนั้นกรอกข้อมูลสมาชิกและข้อมูลธุรกิจเพิ่มเติม และยืนยันการลงทะเบียนเมื่อกรอกและตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จากนั้นจะได้ QR Code เพื่อทำการชำระเงิน เมื่อชำระเงินสำเร็จ การอัปเกรดสมาชิกจะถือว่าเสร็จสมบูรณ์ กรณีสมาชิกเก่าต้องการเข้าใช้งาน หากท่านเป็นสมาชิกอยู่แล้วให้ไปที่เมนูสมัครสมาชิก เลือกลงทะเบียนเพื่อรับ e-Member Card กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนเพื่อยืนยันการเป็นสมาชิก ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลและกดยืนยันข้อมูล หากระบบตรวจสอบข้อมูลสำเร็จ ท่านจะได้รับ e-Member Card ทันที